ทุเรียนมันจะไม่น็อคหนาวนะครับ ถ้าเรา รู้จักสวัสดีเพื่อนสมาชิกทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้จะมานะครับ ตอบปัญหาหลายๆคนนะครับสำหรับ อากาศหนาวนะครับ เป็นภัยร้ายสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ไม่ว่าทุเรียนเล็กหรือทุเรียนใหญ่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า อากาศหนาว ทำให้ทุเรียนตายหรือไม่นะครับ หรือเขาเรียกว่าทุเรียนน็อคหนาวนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เรามาวิเคราะห์กันนะครับว่า ทุเรียนมันจะน็อคหนาว มันจะน็อคหนาวได้ด้วยสาเหตุอะไรนะครับ วันนี้นะครับ มุกดาหารเริ่มหนาวแล้วนะครับ ยี่สิบ องศา นะครับ ก็จะมาบอกนะครับ ปลูกทุเรียน หรือทุเรียนหนาวตายช่วงหน้าหนาวนะครับ มีวิธีแก้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มารู้จักนะครับ สภาพอากาศฤดูหนาวก่อนนะครับ ฤดูหนาวจะเป็นอากาศที่ ทำให้ต้นทุเรียนนะครับ มีการคายน้ำมากเป็นปกตินะครับ อาจจะทำให้ผิวดินแห้ง นะครับ มีความแห้ง ไม่มีความชื้น เป็น ช่วงที่มีความชื้นน้อยนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าทำไมไม่มีความชื้นน้อยนะครับ ทั้งๆที่มันมีลมอยู่นะครับ นึกสภาพเดียวกันกับผิวของเรานะครับ เหมือนกันนะครับ วิธีทางแก้ก็ไม่ยากนะครับ วิธีทางแก้ กันให้ทุเรียนไม่ให้หนาวตายนะครับ หรือว่าทุเรียนนอกอากาศหนาวนะครับ เราดูดีที่สภาพความชื้นของดินนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ สภาพความชื้นของดินนะครับ ที่เหมาะสมนะครับ ของทุเรียนก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไม่ต้องให้ชื้นมากนะครับ ไม่ต้องให้เปียกมาก ให้อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ กำปั้นได้นะครับ เราก็รดน้ำนะครับรดน้ำเราดู ก่อนรดน้ำเราต้องดูความชื้นก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ อันนี้คือป้องกันได้ดีที่สุดก็คือห่มก็คือหาฟางมาคลุมดินไว้ รดน้ำนะครับ สำหรับใครที่ลมแรง ลมแรงอาจจะลด ทุกวันก็ได้นะครับ ส่วนสำหรับผมผมจะลดวันเว้นวันเนื่องจากความชื้นผมเอาฟางมาคลุมมาห่มดินไว้นะครับ สองนะครับ อาหารทางใบนะครับธาตุซิงค์นะครับธาตุซิงค์บาง หลายตัวก็ธาตุอาหารบางตัวก็อาจจะขาดเราป้องกันได้นะครับ ใบใบทุเรียนแบบนี้นะครับ เหมาะสมที่จะฉีดทางใบเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากใบเพสลาดได้เต็มที่นะครับ เป็นใบแก่แล้วนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ลมมันแรงทำให้ต้นทุเรียนมันมีเกิดการคายน้ำ เกิดการคายน้ำเยอะนะครับ สูญเสียน้ำ ถ้าเราไม่รดน้ำไม่ไม่ควบคุมความชื้นนะครับ อาจจะทำให้นะครับ ทุเรียนใบไหม้นะครับ ใบไหม้ใบร่วงได้นะครับ ส่วนสำหรับการแต่งกิ่งนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าจำเป็นไหมนะครับ แต่งกิ่ง นะครับ ก็ดูดูที่ความเหมาะสมนะครับ ว่าเราสมควรที่จะแต่งกิ่งไหมนะครับ ส่วนสำหรับผม ช่วงนี้ผมจะยังไม่แต่งนะครับ ผมจะยังไม่แต่งให้มันเข้าช่วง ฤดูร้อนก่อนนะครับ ให้มันหมดลมหนาวก่อน เพราะว่ามันยังมีความชื้นอยู่เสี่ยงที่จะเป็นเชื้อรานะครับ รอยแผลที่เราตัด นะครับ ก็มีแนวทางมาแนะนำเพื่อนสมาชิก นะครับ ดังนั้นนะครับ ตามที่อธิบายในคลิป เมื่อกี้นะครับ หลายคนนะครับ จะเข้าใจว่าสาเหตุที่ทุเรียนน็อคหนาว หรือทุเรียนใบเหลืองใบร่วงนะครับ เป็นใบไหม้กลางใบไหม้บ้างหรือเป็นซันเบิร์นนะครับ สาเหตุมันมาจาก น้ำนะครับ เราควบคุมความชื้นการรดน้ำเป็นสำคัญนะครับ อาการดังนี้ทุเรียนมันจะไม่น็อคหนาวนะครับ ถ้าเรา รู้จัก ควบคุมความชื้นการรดน้ำนะครับ ทุกอย่างมันจะไม่เกิดอาการน็อคหนาวนะครับ หลายคนไม่รู้นะครับว่าน็อคหนาวมันคืออะไรนะครับ ก็ตามคลิปที่บอกเลยครับ ขอบคุณครับ